อ่ะแล้วก็ไปต่อค่ะ มาต่อกันกับนะคะเรื่อง ของ นี่วันนี้หน้าหนังสือพิมพ์ วันนี้ในหน้าหนังสือพิมพ์ Daily News ค่ะเขาก็จะลงพาดหัวเอาไว้ที่บอกว่าถกไฟเซอร์ชงครม.เคาะซื้อยาเทวดาสยบโควิดนะคะทุกพันนี่แหละ ก็ในข่าวข่าวนี้นะนะคะก็มาจากนะคะมาจากกระทรวงสาธารณสุขแล้วค่ะ ที่เมื่อวานนี้คุณผู้ฟังนายแพทย์อรรถสิทธิ์นะคะศรีสุบัติที่ปรึกษากรมการแพทย์เนี่ยออกมาพูดถึงเรื่องของการนำเข้ายารักษาโควิดค่ะโมโนพิราเวียและก็ยา แพ็กซ์โลวิดนะคะ ว่ายาแพ็กซ์โลวิดเนี่ยมันจะยับยั้งการสร้างโปรตีน เอส ไม่ให้เชื้อไวรัสเนี่ยมันแบ่งตัวได้ส่วนยาโมโนพิราเวียเนี่ยมันจะยับยั้งการเปลี่ยนแปลงนะคะตรงนี้โดยสรุปก็คือยาทั้งสองตัวเนี่ยคุณผู้ฟังมันจะเป็นยาที่ยับยั้งเชื้อไวรัสโควิดครอบคลุมได้ทุกสายพันธุ์เลยโดยข้อมูลการศึกษาวิจัยในกลุ่มตัวอย่างที่ใช้ยาโมโนพิราเวีย สามร้อยแปดสิบห้า คนค่ะกินยาขนาดสองร้อยมิลลิกรัมในวันละสองเวลานานห้าวันรวมสี่สิบเม็ดพบว่าลดความเสี่ยงในการนอนโรงพยาบาลลงได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และไม่มีผู้เสียชีวิตด้วยส่วนคนที่กินยาหลอกนะคะสามร้อยเจ็ดสิบเจ็ดคนเนี่ยพบว่าเสียชีวิตแปดรายส่วนผลการศึกษานะคะยาแพ็กซ์โลวิดในกลุ่มตัวอย่างสามร้อยแปดสิบเก้าคนเนี่ยกินขนาดหนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิกรัม คู่กันกับยาริโทนาเวียขนาดหนึ่งร้อยมิลลิกรัมหนึ่งเม็ดวันละสองครั้งนานห้าวันรวมแล้วจะใช้ยานะคะแพ็กโลวิสทั้งหมดในยี่สิบเม็ดบวกกันกับยาริโทนาเวียสิบเม็ดต่อคนก็พบว่าลดความเสี่ยงนอนโรงพยาบาลแล้วก็เสียชีวิตนะคะภายในยี่สิบแปดวันซึ่งทางนี้ถ้าหากว่ากินยาที่ว่านี้ภายในสามวันแล้วก็นับตั้งแต่เริ่มมีอาการเลยนะคะคุณผู้ฟังมันก็จะมีประสิทธิภาพในการลดการนอนโรงพยาบาลและเสียชีวิตลงได้ถึง แปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ ซึ่งความคืบหน้าในการจัดหายาทั้งสองตัวนี้ค่ะก็คาดว่าในการประชุมคณะรัฐมนตรีวันนี้นี่แหละค่ะจะมีการเสนออนุมัติงบประมาณในการจัดซื้อยาโมโนพิราเวียแล้วก็คาดนะคะคาด คาดการกันเอาไว้เนี่ยนะคะว่าจะสามารถนำเข้าประเทศได้เนี่ยประมาณปลายเดือนธันวาคมก็คือปลายเดือนหน้านั่นเองหรือว่าในเดือนมกราคมปีหน้านู่นเลยส่วนยาแพ็กซ์โลวิดนะคะทางกรมการแพทย์มีการหารือร่วมกันกับบริษัทไฟเซอร์มาเป็นระยะและก่อนผลการวิจัยจะออกมาโดยครั้งต่อไปนะคะจะมีการหารือกันในวันที่สิบสองพฤศจิกายนนี้ส่วนเรื่องของราคาเนี่ยเป็นเรื่องที่ตอบยังไม่ได้ค่ะ ซึ่งทางคุณธนกรวังบุญคงชนะโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็เปิดเผยว่า ท่านนายกเองนะคะ ได้พอใจแล้วค่ะได้ออกมาแสดงความพอใจกับการควบคุมการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า ในไทยซึ่งถือว่ามีสัญญาณที่ดีอย่างต่อเนื่องและแนวโน้มผู้ติดเชื้อใหม่ก็มีจำนวนลดลงนะคะอยู่ในหลักพันและยอดผู้เสียชีวิตเนี่ยก็ต่ำกว่าร้อยนะคะติดต่อกันมาหลายสัปดาห์และมีแนวโน้มแล้วค่ะที่จะลดลงอย่างต่อเนื่องอันนี้แสดงถึงศักยภาพของ ทางสาธารณสุขไทย และก็บุคลากรทางการแพทย์ด้วยรวมไปถึงนะคะการปรับมาตรการควบคุมโรคที่ได้ผลและก็ความร่วมมือร่วมใจของประชาชนในการปฏิบัติตามมาตรการนั่นเองซึ่งตอนนี้ค่ะยอดการฉีดวัคซีนสะสมของไทยเนี่ยก็มีตัวเลขนะคะทะลุ แปดสิบ ล้านโดสกันไปเรียบร้อยแล้วซึ่งเมื่อวานคุณผู้ฟังทางด้านผู้ช่วยโฆษกนะคะผู้ช่วยโฆษกสปคเนี่ยแพทย์หญิงอภิสมัยเองก็ออกมาเปิดเผยนะคะถึงผู้ที่ได้รับวัคซีนโควิด สิบเก้า ในประเทศไทยเนี่ยตั้งแต่ช่วงวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ถึงวันที่ เจ็ด พฤศจิกายน ปรากฏว่ามีทั้งสิ้นเนี่ย แปดสิบล้านสี่แสนเก้าหมื่นเก้าพันหกร้อยสิบสอง โดสค่ะแบ่งเป็นเข็มแรกนะคะ สี่สิบสามล้านเก้าแสนเก้าหมื่นหกร้อยสิบ รายเข็มสองค่ะอยู่ที่ สามสิบสามล้านเก้าแสนหนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด รายและเข็มสามอยู่ที่ สองล้านห้าแสนเก้าหมื่นหกพันสี่ร้อยหกสิบห้า รายค่ะซึ่งสำหรับการเปิดประเทศนะคะที่ผ่านมาตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่เจ็ดพฤศจิกายนนั้นก็พบว่ามีผู้เดินทางเข้าประเทศทั้งหมดนะคะ สองหมื่นสองพันแปดร้อยสามสิบสอง รายด้วยกันพบผู้ติดเชื้อ ยี่สิบ รายก็คิดเป็น ศูนย์จุดศูนย์เก้าเปอร์เซ็นต์ โดยประเทศที่เข้ามามากที่สุดนะคะผ่านทางท่าอากาศยานสุวรรณภูมิเนี่ยก็จะเป็นเยอรมันค่ะ สองพันหกร้อยหกสิบหก รายรองลงมาก็คือสหรัฐอเมริกา สองพันหกร้อยหกสิบห้า รายแล้วก็รองลงมาเป็นอังกฤษ หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า รายแล้วก็เป็นญี่ปุ่น หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบเก้า รายเกาหลีใต้ เก้าร้อยแปดสิบเจ็ด รายโดยกระทรวงสาธารณสุขนะคะก็จะติดตามตัวเลขนะคะอย่างใกล้ชิดเลยค่ะก็มีการเน้นย้ำกับประชาชนด้วยว่าผู้ที่เดินทางเข้าราชอาณาจักรแบบไม่กักตัวเนี่ยได้รับอนุญาตเข้ามาเพื่อประโยชน์ทางเศรษฐกิจควบคู่กันไปกับความมั่นคงทางสาธารณสุขด้วยก็เรียกว่าเป็นการเปิดประเทศในสถานการณ์ที่ยังมีการแพร่ระบาดอยู่นะคะก็ขอให้ภาครัฐและผู้ประกอบการนั้นได้เฝ้าระวังนะคะอย่างเข้มงวดค่ะ